ส่วนของ2ปีลูกของคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะในส่วนของ3ปีคือจะเป็นพัฒนาการที่เร็วมากแล้วนะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ส่วนของ2ปีลูกของคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งได้แล้วนะคะเตะฟุตบอลอะไรพวกนี้ได้นะคะส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือจะต้องต่อก้อนไม้นะคะที่เป็นบอกว่า4ชั้นนะคะเป็นบล็อกไม้ อย่างสมมติว่าคุณแม่นะคะมีบล็อกไม้ใช่ไหมสามารถที่ให้ลูกต่อบล็อกไม้สูง4ชั้นอันนี้ก็คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือจะต้องทำได้เนาะแล้วก็ในส่วนของภาษานะคะคือจะต้องบอกว่า2ปีในเรื่องของภาษาก็จะค่อนข้างเด่นเพิ่มมากขึ้นลูกของคุณแม่จะพูดคำที่เป็นวลีนะคะติดกัน2คำได้ยกตัวอย่างอย่างเช่น ดื่มน้ำกินข้าวซื้อหนมนะเพราะฉะนั้นคือถ้า2ปีลูกยังพูดเหล่านี้ไม่ได้นะคะหรือว่าไม่เข้าใจภาษาเปล่งเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออาจจะคิดถึงพัฒนาการช้าจะต้องพาลูกไปหาหมอนะ แล้วก็2ปีสามารถที่แบบใช้ช้อนตักข้าวอะไรพวกนี้ได้แล้วนะคะในส่วนของ3ปีคือจะเป็นพัฒนาการที่เร็วมากแล้วนะ3ปีก็คือว่าเราอาจจะเจอว่าลูกเราเนาะสามารถที่จะแบบยืนได้ขาเดียวนานขึ้นยืนกระต่ายขาเดียวนะคะได้1วินาทีนะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะลูกสามารถที่จะวาดเส้นนะคะเป็นวงนะคะเป็นวงกลมที่แบบต่อเนื่องกันอะไรเงี้ยได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าใจภาษาก็คือจะมากขึ้นนะคะเมื่อ3ปีนะก็คือสามารถที่จะพูดนะคะคำที่แบบติดกันนะคะได้ยกตัวอย่างเช่นหนูชอบตุ๊กตานะหนูกินข้าวนะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคือ3ปีจะเริ่มแบบมีความใช้ภาษาแล้วก็พูดได้เยอะมากขึ้นนะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองก็คือ3ปีเนี่ยสามารถที่แบบสวมใส่กางเกงอะไรพวกนี้ได้แล้วเร็วไหมคะเร็วแล้วนะคะจบแล้วค่ะเจ็บแล้ว คุณแม่พัฒนาการนะคะมันจะมีเล่มนี้คือเล่มนี้รัฐบาลจัดสรรให้กับเด็กไทยทุกคนนะคะไม่แน่ใจคุณแม่ได้หรือไม่และคุณแม่เนี่ยสามารถสแกน QR code ตรงนี้และในส่วนของพัฒนาการทุกอย่างนะคะที่แม่โบพูดไปมีอยู่ในเล่มนี้ชนิดที่ว่าบอกกันแบบเดือนต่อเดือนและวิธีการฝึกก็ง่ายมากๆคุณแม่เพียงสแกน QR code เจ้าหน้าที่นะคะก็จะออกมาพูดเลยว่าในวัยนี้ลูกคุณแม่ต้องทำอะไรได้บ้างและคุณแม่ฝึกกระตุ้นพัฒนาการลูกแบบไหนแบบไหนช้าจะต้องไปหาบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นคืออันเนี้ย มีนะคะถ้าไม่มีนะคะก็คือสามารถไม่แน่ใจว่าจริงๆดาวน์โหลดในเว็บก็น่าจะมีนะแต่ว่าถ้าลูกๆที่อนามัยค่ะแม่โบให้ทุกคนแล้วก็ลูกๆที่คลอดนะคะที่ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในเครือของกระทรวงได้ทุกคนนะคะเพราะว่าให้ฟรีอันนี้สำหรับพัฒนาการนะคะของน้องเด็กแบบที่คลอดครบกำหนดแต่ถ้าเป็นน้องเด็กที่คลอดก่อนกำหนดก็จะมีอีกเล่มหนึ่งนะคะก็จะมีการแบบฝึกพัฒนาการแล้วก็สอนคุณแม่แบบติวเข้มข้นอีกอันหนึ่งนะคะโอเคไหมคะจบนะคะ